สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลวันนี้จะมีสีดำ สีฟ้า และสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขเก้า เลขหก เลขสอง เลขหนึ่ง และเลขสี่ เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ เก้าหกสอง เก้าหกหนึ่ง เก้าหกสี่ หกสองหนึ่ง หกสองสี่ สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้า หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่หก และ สี่เก้าสอง เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ เก้าหก เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ หกสอง หกหนึ่ง หกสี่ สองหนึ่ง สองสี่ และ หนึ่งสี่ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถนะคะ รถที่คุณนั่งวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือรถรับจ้างนะคะ คันแรกนะคะ ถ้าคุณจำได้สื่อนำโชคของคุณเลยล่ะ และนอกจากนี้ลูกหลานเด็กเล็กสองขวบสามขวบกำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งเก้าเจ็ดสองห้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ นอกจากนี้นะคะ หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาวันนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชคค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ หนึ่งเจ็ดสี่หกสอง ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคมาจากเลขที่บ้านเหมือนกันนะคะ บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะ และนอกจากนี้เลขที่บัตรคิว วันนี้ไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคาร หรือถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวโรงพยาบาลนะคะ รอรับยารอรับวัคซีนนะคะ หรือเอ่อรอรอพบหมอนะคะ เลขที่บัตรคิวนี่คือสื่อนำโชคของคุณ นอกจากนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้าน ถ้าอยากจะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ โอนเงินทำบุญให้กับโรงพยาบาล เลขสลิปเงินทำบุญคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ เลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร สองศูนย์หนึ่งห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากเลขธูปตาไข่เลของค์กุมารนะคะ ถ้าคุณมีบูชาอยู่นะคะ แล้วนอกจากนี้อยู่ใกล้คนท้องเลขจากคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สองหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคนะคะ มาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ และนอกนี้นอกจากนี้นะคะ ถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้นะคะ หรือมีสัตว์เลี้ยงที่แสนรู้ ให้มันคาบเลขหรือเขี่ยเลขให้ก็ได้นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน แปดสองหนึ่งห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัส สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากสองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้ถ้าคุณมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหู คือสื่อนำโชคของคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสองสี่เจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากคุณแม่คุณไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของคนเสียชีวิต เลขฝาโลง เลขรถขนศพนะคะ หรือถ้าไม่มีใครเจ็บป่วยนะคะ ก็เสริมดวงด้านโชคลาภโดยการโอนเงินทำบุญให้กับวัดที่เขาเผาศพคนตายด้วยโควิดนะคะ อย่างเช่นวัดเสาธงหิน เลขสลิปเงินทำบุญนั่นคือสื่อนำโชคของคุณ หรือถ้าท่านใดบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ จากแม่มดไปนะคะ เลขล็อตเลขเหรียญท้าวเวสสุวรรณก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันศุกร์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสามหกสองแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจาก สลิปเงินทำบุญ เลขเงินรวมบุญนะคะอ่าสลิปเงินทำบุญเลขเงินรวมบุญของอ่าเป็นสื่อนำโชคของคนวันเสาร์ และนอกจากนี้นะคะ หากคนวันเสาร์มีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหู ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันเสาร์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์ ห้าหนึ่งสามสองแปด นะคะวันนี้แม่มดหนองขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดแชร์นะคะ ช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะ ออขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยกันทุกคนค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อ่ะตัวเลขนี้นะคะแม่มดกำหนดจิตไว้เป็น ฮานอยสามฮานอยนะจะมีฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี นะคะมาเลเซียเลขมาเลเซียเลขลาวพัฒนาแล้วก็เลขหุ้นต่างๆนะคะขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ